สวัสดีทุกๆบ้านครับ วันนี้วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 2568 วันนี้ ผม ขอโทษครับ วันนี้วันอังคารที่ 14 เมษายน 2568 นี้ ผมจะมาเล่าเรื่องวัดเบญจมบพิตร วัดเบญจมบพิตรสวยงามมากอยู่ในกรุงเทพมหานคร วัดเบญจมบพิตรนี่อยู่บนถนนศรีอยุธยาอยู่ใกล้กับสี่แยก ถนนพระราม 5 ครับ วัดนี้มีพระพุทธชินราชจำลองสวยงามมาก ทุกบ้านขับรถผ่านมาจาก ถนนศรีอยุธยาตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาสี่แยก วัดเบญจ แล้วก็เลี้ยวซ้ายถึงวัดเบญก็หาที่จอดรถส่วนทุกๆบ้านมารถเมล์ก็ถึงหน้าวัดเลยครับ วัดนี้สวยงามมาก พระพุทธชินราชจำลองก็สวย
วันนี้ฉันให้โอกาสฉันได้พูด
แต่องค์จริงอยู่ที่
ก็เรื่อง
พิษณุโลก วันนั้นผมก็ไปไหว้เมื่อวันอาทิตย์
ฉันขอเธอนะ ที่นาตา
ผมก็ไปไหว้ธรรมดา
ได้
ไม่มีธูปเทียน ผมก็ยกมือไหว้ ผมก็ขอพรให้บ้านเมืองสงบสุขขอให้ข้าพเจ้าร่างกายแข็งแรง
ไม่ควรทำซุปอ่อนกับคุณ มาเล่นกัน
แล้วก็มีความสุขในวันวิสาขบูชา ถ้าทุกๆบ้านไปเที่ยววัดเบญจมบพิตร ก็คือก็ไปได้ทุกวัน วัดจะเปิด 6 โมงเช้าปิดเวลา 18 นาฬิกา
เอาแล้วไปเจอที่ไหนวันไหนครับ
นอกจากในวัดเบญจมบพิตรมีกุฏิแล้วก็มีกลองสมัยโบราณด้วยให้ชมหายาก ผมก็มี บทเพลง มาฝากท่านก่อนนอน กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพราชธานบุรีลมวงราชเวศมหาสถานอมรทิมันทวตารสถิต สัตตยพิษณุกรรมสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
รีบไปประชุม
มหินทรายุธ